เลซิตินทานคู่กับโฟลิคดีอย่างไร เลซิตินมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นตัวที่ช่วยทำละลายไขมันได้ดี ก็คือทำให้ไขมันเนี่ยแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นการลดการตกตะกอนตามผนัง เส้นเลือดหลอดเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยลดการ พอกของไขมันที่ตับได้ดีด้วยนะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพตับไม่ว่าจะเป็น ตับอักเสบหรือไวรัสตับอักเสบ บี หรือค่าตับสูงนะครับ ส่วนตัวโฟลิคเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญก็คือเขาเป็นตัวที่ช่วย บำรุงเลือดนะครับ ลดการอ่อนเพลียได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยทานคู่กันระหว่างตัว โฟลิคกับตัวเลซิตินเนี่ยก็จะช่วย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ ในคนที่นอนดึกพักผ่อนน้อยนะครับ ใช้ชีวิตในการทำงานหนักนะครับ หรือจะเป็นสายปาร์ตี้บ่อยนะครับ เลิกดึกดื่มดึกดื่มบ่อย สูบบุหรี่จัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เรามี มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ ตับมีสุขภาพดี สุขภาพร่างกายของเราก็จะดีขึ้นด้วย สดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้ดีขึ้นนะครับ ก็ลองทานดูนะครับ คู่กันชุด แปดร้อยหกสิบ บาทครับ